วันนี้เราจะมาทำหมวกไหมพรมนะคะสำหรับคนที่ถนัดข้างซ้ายและอยากถักโครเชต์แต่ว่าถักไม่ได้นะคะเดี๋ยววันนี้จะมาสอนให้เพราะยุ้ยเองถนัดข้างซ้ายเช่นกันเอ่อเราจะเริ่มจาก ไหมพรมนะคะอันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนทำสลับสีแล้วก็สอนพื้นฐาน นี่ค่ะแล้วก็แกะไหมออกมาถ้าเกิดหาปมที่ควักมาจากก้นได้ก็ได้ก็ดีนะคะ แล้วเราก็นำ วิธีการนะคะเมื่อดึงไหมออกมาแล้วเราก็จะทำการพัน อ่าก็กะไว้สักนิดนึงนะคะไว้ดึงเนาะพันพันนิ้วมือค่ะพันให้เป็นห่วงนะคะ ห่วงลักษณะนี้แล้วก็ใช้เข็มควักควัก เรา การพันไหมที่มืออย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ใครถนัดคอมแล้วก็พันหลังจากนั้นก็ควักโซ่สาม หนึ่ง สองอันนี้เรียกโซ่นะคะโซ่สามปึ๊บหลังจากนั้นก็คอหนึ่งคอก็คือพันหัวเข็ม หนึ่งครั้งคอหนึ่งคอแล้วก็พันหัวเข็มอย่างนี้ คอหนึ่งคอพันหัวเข็มหนึ่งครั้งควักลงไปในใส่ไปในรูที่เราห่วงนะคะแล้วก็ เกี่ยวเชือกขึ้นมาเกี่ยวไหมขึ้นมาอาจจะได้สามขาแล้วเราก็รวบ ปึ๊บหนึ่งครั้งนะคะให้จะเหลือสองนี้แล้วก็รวบอีกหนึ่งครั้งอ่าอันนี้เขาจะเรียกคอหนึ่งคอข้างๆจะเป็นโซ่นะคะพันอีกค่ะพันหัวเข็มสอดลงไปควักขึ้นมา รวบไหมจากอ่าสามเหลือสองจากสองเหลือหนึ่งเราก็จะได้ขาที่สองเรานับเป็นหนึ่งสองนะคะสองขา ต่อไปขาที่สามพันหัวเข็ม ไป ควักขึ้นมาอ่าปึ๊บก็จะได้สามขาเราทำอย่างเงี้ยจำนวนขาเนี่ยค่ะ เราทำจำนวนขาทั้งหมดให้ได้สิบเจ็ดขานะคะแต่ถ้าเกิดใคร ศีรษะใหญ่จะเพิ่มจะเพิ่มจำนวนขาเป็นสิบแปดก็ได้นะคะแต่ว่าแม่ยุ้ยทำแค่สิบเจ็ดขาแล้วมารวมกับขาตรงนี้ไอ้ตัวโซ่ก็จะเป็นสิบแปดขาอันนี้เราได้สามแล้วเราก็ถักต่อค่ะ ถักต่อให้ได้สิบเจ็ดขาแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแล้วอ่อย แปด เก้า อ่ะเก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบ หกและสิบ เจ็ดอ่าสิบเจ็ดแล้วปล่อยห่วงมันก็จะแบบเอ๊ะยังไงเราต้องดึงเข้ามานะคะ อ่าดึงเข้ามานับให้ได้สิบเจ็ดขานะคะมันจะเป็นวงกลมอันนี้เราไม่นับโซ่นะไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดพอได้สิบเจ็ดขาแล้วเราไม่นับโซ่นะเราก็เอาอันนี้ก็คือการจบรอหอก็คือการรวบห่วงนะคะเราสอดเข้าไปตรงโซ่นี้นะคะแล้วเราก็ควักขึ้นมา จากนั้นเรารวบเลยค่ะปื๊ดอ่ามันก็คือการจบแถวแล้วเราก็ดึงตรงนี้เข้ามาดึงเส้นตรงนี้คือทุกครั้งที่ถักโครเชต์จะต้องมีจุดเริ่มและจุดจบนะคะเราก็จะได้หนึ่งแถวอันนี้ก็คือเป็นแถวเริ่มต้นก็คือจะเป็น ในส่วนของหมวกด้านในนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาหัวจุกมาติดตรงนี้เนาะ เราก็จะถักขาดมันต่อไปแล้วก็ไปต่อค่ะ ขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ทีนี้ครั้งนี้เราจะต้องเพิ่มขานะคะ เราก็เพิ่ม ดูถักโซ่สามขึ้นมาเสร็จเราต้องเพิ่มขาเข้าไปเพื่อที่ให้หมวกขยายขึ้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ พอหนึ่งคอพันหัวนี่เราตัวนี้เราอ้อมหน้านะคะ นี่นะคะ เราไม่ควักลงไปอย่างนี้นะ เราดันขาขึ้นมา ปื๊ด อ่า ควัก ปึ๊บ อ่า หนึ่งขา ต่อไปครั้งที่สอง เรา นี่ค่ะ ระหว่างขานี้เนาะ ใส่ลงไป จึ๊บ อ่า นี่ค่ะ เราก็จะเพิ่มห่วงจำนวนขาเข้าไปเพื่อที่จะสอดเข้าไป ทำสลับกันนะคะ พันหัวเข็มตรงกลาง อ่า ต่อลงไปอย่างนี้ค่ะ มันก็จะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆนะคะ ทำจนครบแถวเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวมาอยู่ไปทำก่อนนะคะ อ่า เราก็ถักมาตึ๊ดๆๆจนจะครบวงนะคะ ที่ขาสุดท้าย เราจะได้ทั้งหมดสามสิบสี่ขานะคะ ปึ๊บปึ๊บอ่า ขาสุดท้ายเราก็จะอยู่ด้านบน แล้วเราก็ ตัวโซ่นี้เขาก็จะอยู่ด้านล่างอยู่แล้วเราก็จบห่วงเลยค่ะ สามสิบสี่ สิบเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ บวกกันเป็นสามสิบสี่ค่ะ อ่า เราก็จะจบชั้นที่สองนะ ตัวนี้ถ้าเกิดใครห่วงขยายออกก็ดึงเข้ามาได้นะคะ อ่า นี่ค่ะ เราก็จะได้ชั้นที่สอง ต่อไปชั้นที่สาม เราจะขึ้นลายกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเหมือนเดิมค่ะ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม นี่เขาถามสงสัยว่ายุจับเข็มยังไง ยุจับอย่างนี้นะ จับมันจับปากกาค่ะ มันจะควบคุมง่ายหน่อย นิ้ว นิ้วกลางนิ้วชี้ในการช่วยประคองนะคะ อ่า แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เราเห็นเส้นนี้ที่เป็นนูนเนาะ อ่า เราก็ปักขึ้นมา ปึ๊บ อ่า เป็นขาที่หนึ่ง เราจะเพิ่มขาอีกนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ที่เป็นเส้นที่ควักลงไปเลย แล้วก็ครั้งนี้เราใส่สองขาค่ะ ต่อไปอันนี้ ชึบ นี่ก็สองขา อ่า เราก็ทำให้ครบรอบเลยนะคะ ตรงไหนที่อยู่ข้างบนก็ถักด้านบนเหมือนเดิม อันไหนอยู่ข้างล่างก็เพิ่มไป พอหนึ่งคอสองครั้ง ก็คือหนึ่งสองหนึ่งสองสลับกันจนครบวงนะคะ หนึ่งสองสามสี่ ชั้นที่สี่แล้วนะคะ ต่อไปชั้นที่ห้าขึ้นโซ่สามเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งสองสาม เหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็ม พอหนึ่งคอก่อน อันนี้มันจะเป็นเส้นๆตรงกันเลย ต่อไปเราก็เพิ่มขาอีกนะคะ อันนี้เราจะเป็นเพิ่มขาในชั้นสุดท้ายแล้ว จากสามเราก็เพิ่มเป็นสี่ เราก็จะเพิ่มขานะคะ อันนี้ เพิ่มให้ได้สี่ สี่ขานะคะ นี่ค่ะก็เป็นขาหลักใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสี่ขา โดยเพิ่มไว้ตรงขากลาง แล้วนี้ก็ถักปกติค่ะ พันคว้า ด้านหน้า สาเหตุที่เราผักควักด้านหน้าเพื่อที่จะให้ลายมันนูนขึ้นมานะคะ ไว้สำหรับทำลายนี้ก็พันควักปกติ พอหนึ่งคอ ค่ะ แล้วก็ ถักให้รอบอย่างนี้นะคะ จนครบวง วงกลม เราก็จะได้ ฐานของหมวกนะคะ นี่ก็ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นลายและสอนวิธีการต่อไหมให้นะคะ เดี๋ยวแม่ถักไปก่อนนะคะ ให้รอบวง ค่ะ หลังจากที่ถักมาจนครบวงนะคะ เราก็จะมาจบชั้นกันเหมือนเดิมนะคะ รวมกับขาที่ขึ้นมาด้วยก็ตรงนี้ก็จะได้สี่เหมือนกันค่ะแล้วเราก็เก็บ เก็บไหมก็เป็นอันจบชั้นที่ ชั้นที่ห้าชั้นที่ห้าหลังจากนี้ไปเราจะไม่เพิ่มขาแล้วนะคะเพราะเราจะได้ฐานหมวกแล้วต่อไปเราจะสอนทำลายนะคะทำลายหมวกอ่านี่ถักไว้ให้ดูนะคะลายหมวกจะเพิ่มเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบสีอื่นก็ใช้สีอื่นได้นะคะพอดีของที่บ้านมีไหมสีใกล้ๆเคียงกันหรือจะเอาสีตัดกันก็ได้นะอ่ามาสอนถักแล้วก็วิธีการต่อไหม อันนี้เราจะได้กี่ขาเนาะห้าหนึ่งห้าห้าหกสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสิบห้าห้าสิบห้าสิบห้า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 สองหกสิบหกห้าเจ็ดสิบเจ็ดห้าแปดสิบ แปดสิบแปดสิบเอ็ดทั้งหมดแปดสิบห้าขานะคะก็จะได้ฐานหมวกอันนี้เป็นไหมพรมยืดก็เลยแบบค่อนข้างใหญ่ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสอน การต่อไหมนะคะหลังจากจบชั้นที่ห้าแล้วทำเหมือนเดิมค่ะโซ่สามหนึ่งสองสามขึ้นหลักที่ แถวที่หกหลักที่หนึ่งหลังจากนั้นตัวที่นูนๆเนี่ย เราข้ามไปเพราะเดี๋ยวเราจะทำลายไขว้ใช่ไหมคะแล้วก็พันหัวเข็มข้ามไปก่อนนะคะ ถักก่อนสองหลักค่ะ หนึ่งพันหัวเข็มอีกครั้งรูรูใครรูมันเลยนะคะ ปักลงไปในรูอ่า นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการต่อไหมเอาไหมสีอื่นชอบเพื่อนๆชอบสีอะไรก็ใช้สีนั้นเลยนะคะ ทีนี้ ม้วนหัวเข็มนะคะ เราเราถักอันนี้แล้วเราผลักไหมเส้นนี้ไว้เราเอาอีกม้วนหนึ่งนะคะสีสีมาม้วนอย่างนี้ตอนถักมันจะขึ้นเลย แบ่งไหมเอาไว้สักเนี่ยประมาณสักสองนิ้วก็ได้นะคะแล้วเราก็ก็เดี๋ยวเราจะทำการซ่อนไหมต่อแบบไม่ให้มีปม พันหัวเข็มค่ะมาสอดตรงนี้ค่ะ อันที่นูนมาอันแรก เกี่ยวขึ้นมา ปึ๊บอ่าแล้วทีเนี้ยมันจะมีไหมตรงที่เป็นปมเริ่มต้นจับเอาไว้นะคะไว้ข้างหลัง อย่าให้หลุดเกี่ยวพันหัวเข็มใช้นิ้วโป้งนี่ไว้ได้นะคะประคองไว้ได้อ่านิ้วกลางเนี่ยช่วยได้นะคะ มาตรงนี้ เกี่ยวเข้ามา อ่าเสร็จแล้วก็รวบ ปึ๊บปึ๊บอ่า เราจะทำไปเรื่อยๆนะคะหลังจากนั้นเราก็สลับสีเอาสีที่เป็นพื้นขึ้นเนาะ พันอันนี้เราก็เอาสีที่เป็นด้านหน้าสีฟ้าเข้มเนี่ยไปไว้ด้านหลัง นะคะเวลาเพื่อนๆควักเพื่อนๆพันหัวเข็ม อ้อมหลังนะคะอ้อมหลังแล้วก็มารูนี้ค่ะ สอดลงไปอ่ะเห็นไหมแล้วไหมสองเส้นที่เป็นไหมต่อเนี่ยเราก็เอาหลบไปด้วยนะคะ เราค่อมเขาไปเลย มันก็จะเป็นการซ่อนได้โดยตรงอ่าหนึ่ง พอคอหนึ่งพอหนึ่งพอครั้งที่สองอ่าสอง ต่อไป สามและ สี่ค่ะต่อไปก็ เปลี่ยนละจะขึ้นลายแล้วอันนี้เป็นพื้นด้านหลังต่อไปเราจะทำลายนูนด้านหน้านะคะก็พันหัวเข็มเอาสีฟ้าเข้มนะคะ ก็มาที่หลักอันนี้ที่เป็นนูนๆตั้งแต่แรกนะคะ ได้ดูลายง่ายๆควักขึ้นมา ต่อไปมันก็จะเป็น กากบาท จะคล้ายๆกับอ่าเป็นตัวอะไรตัว วี หัวคว่ำเนาะเป็นแหลมๆเหมือนสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะมันจะเริ่มขึ้นลายแล้วเราก็เปลี่ยนไหมค่ะ สลับเอาสีฟ้าเข้มเราก็จะสลับเส้นไหมเนาะอยากได้ลายไหนอยู่ข้างบนก็เอาสีนั้นมาถักเพื่อนๆสามารถเล่นลายได้ตามใจชอบเลยนะคะนี่ทำอย่างนี้ เราก็ถักไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งจบชั้น ไปถักเรื่อยๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว มาให้ดูจนครบแล้วนะคะ ค่ะพอมาใกล้ครบรอบแล้วนะคะ เราจะเราก็มาพันเดี๋ยวจะทำให้จบแถวให้ดูนะคะ ปึ๊บ ก็มา ถ่ายนี่ค่ะจะเห็นได้ว่า จะไม่เห็นรอยต่อเลยเนาะเพราะเราซ่อนด้ายกันมาตลอดทาง จนกระทั่งถึงชั้นสุดท้ายแล้วก็พันหัวเข็ม สอดช่องสุดท้ายนี้ ทีนี้ตอนขั้นตอนจบเราก็ต้องซ่อนด้ายสี ฟ้าเข้มเหมือนกันนะคะเราก็สอดลงไป ใช้ตัวนี้เกี่ยวค่ะเกี่ยวขึ้นมาเป็นการจบชั้นอ่าทีนี้เราก็ใช้โซ่หนึ่งนะคะไต่ไต่ลงมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพันหัวเข็มนะคะสอดลงมา เก็บอีกทีนึงเพื่อที่จะย้ายมาเสาตรงนี้มาหลักตรงนี้นะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ทำสามเหลี่ยมได้แล้วเราก็ถักโซ่สามค่ะเพื่อขึ้นแถวถัดไปหนึ่ง สองสามเหมือนเดิมค่ะพันหัวเข็มแล้วก็ควักลงไป ต่อไปพันหัวเข็มก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นลายพันคอหนึ่งคอไปก่อนสามครั้ง แล้วเรายังค่อมทับด้ายเส้นนี้นะคะเรายังซ่อนเขาไว้ ค่ะต่อไปก็ขึ้นลายเหมือนเดิมนะคะสำหรับเพื่อนเพื่อนที่ไม่ได้ขึ้นลายก็ถักไปได้เลยนะไม่ต้องสลับไหมแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ลายก็อ่าพันหัวเข็มแล้วก็นี่นะคะย้ายมาตรงนี้ตรงแหลมๆตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปเหมือนเดิม อ่าพักไว้ก่อนแล้วก็พันหัวเข็ม ควักออกมานะคะอ่าเหมือนเดิมจ้ะอ่าเราก็จะได้ละเห็นไหมคะมันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมไปละ นะคะมันจะขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงจนกระทั่งครบใบเราก็ทำให้รอบเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เรา จบเก้าชั้นแล้วนะคะตัวนี้ตะข่ายเนาะถ้าเกิดใครศีรษะใหญ่ ก็สามารถตัดความยาวลงมาได้อีกนะคะแต่ว่าเราพอเท่านี้เพราะมันเป็นไหมยืดก็เป็นหมวกที่ free size แล้วนะคะหลังจากนั้นเราตัดไหมเส้นลายทิ้งเนาะอ่าตัดทิ้งไปเพื่อที่จะเก็บงานเราก็เหลือปลายไหมไว้จำนวนนึงเพื่อที่จะเก็บซ่อนด้าย จะให้ดูนะคะว่างานที่เราซ่อนด้ายมาเนี่ยจะไม่เห็นรอยต่อเลยนะอันนี้ด้านในนะคะอาจจะมีแบบโผล่บ้างนิดๆหน่อยๆเนาะแต่ว่าจะไม่มี จะไม่มีปุ่มเลยปุ่มต่อได้เพราะเราจะทำการซ่อนไหมไปตลอดทั้งใบนี่เราก็มาเก็บงานเนาะเก็บลายแล้วเดี๋ยวเพื่อที่จะทำปีกหมวกต่อไปหลังจากตัดได้แล้วเราเหลือไว้สักนิดนึงสักนิ้วนึงนะคะแล้วเราก็จะเก็บได้ก็ถักโซ่สองค่ะ หนึ่งสองพันหัวเข็มหนึ่งครั้งควักลงไปในในรูนะคะ อ่าแล้วเราก็รวบเลยอ่าแล้วเราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะรวบเลยพันหัวเข็มจึ๊บควักลงไปควักขึ้นมาแล้วก็รวบอ่าพันหัวเข็มเราก็จะเก็บได้นะคะซ่อนได้ อ่าผ่านได้ไปแล้วเราก็ถักได้เลยค่ะ ก็ไปอย่างนี้นะคะ จนรอบหมวก แล้วเดี๋ยว ถ้าเกิดใครเล่นลายเล่นสีเดี๋ยวจะ ก็เปลี่ยนสีใหม่ก็ได้นะคะ อันนี้เราจะทำใบนี้สามสีเลยก็เลย อ่าไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนต่อไหมเพิ่มปีกอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวอันนี้ถักก่อนนะคะ ถักให้รอบไปเลย หลังจากที่เราเก็บไหมจนครบรอบแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำ ปีกหมวก อันนี้จะใช้อีกสีหนึ่งนะคะ เพื่อ ความสดใส เราก็ใช้เทคนิคการต่อไหมเหมือนเดิมนะคะ ก็พันไหมเอาไว้ ส่วนเส้นไหมตัวนี้เราสามารถเราตัดได้เลยนะคะ เหลือความยาวไว้ประมาณสักสองหรือสามนิ้วนะคะ เพื่อในการเก็บซ่อนไหม หลังจากนั้นเราก็ทำการต่อไหมค่ะ วิธีการก็คือจบชั้นเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราใช้เส้นใหม่ ไหมเส้นใหม่เลยค่ะ ควักขึ้นเลยค่ะ ควักขึ้นมาปึ๊บ เก็บแล้วเราก็โซ่เลยค่ะ หนึ่ง วิจะใช้โซ่สิบนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราจะถักปีกหมวก วิธีการเราจะไม่ได้ถักเป็นแนวตรงนะ แต่เราจะถักแนวข้างๆอย่างนี้เพื่อเฉียงๆไปนะคะ พอถักโซ่สิบแล้วเราใช้ พันหัวเข็มนะคะ หนึ่งครั้ง นับถอยหลังกลับมาสองหลักหนึ่ง สอง เราใช้ช่องที่สามค่ะ ควักขึ้นมาแล้วรวบเลยค่ะ อ่า พันหัวเข็ม อันนี้พันควักนะคะ พัน อ่า อ่า เราจะได้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ พันหัวเข็ม แล้วก็ควักไปนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ควัก พันหัวเข็มแล้วก็ ควัก จนมาถึง จุดที่เป็นต่อไหมนะคะ อ่า ทีนี้ไหมที่เราต่อเอาไว้เนี่ยเราก็ทำการซ่อนเหมือนกันค่ะ ซ่อนกันเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการซ่อนเหมือนกันเลยเหมือนเดิม ทีนี้มาถึงตรงนี้แล้ว นี่นะคะ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเนาะ เราก็มาตรงนี้ ควักแล้วจบแถวเลยค่ะ ปึ๊บ จากนั้น ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำโซ่สองวิธีการเราจะใช้การไต่นะคะ มันการจบเราก็ควักมาปึ๊บ หนึ่ง อีกรูนึงค่ะ หนึ่งแล้วก็ สอง อันนี้นะคะ เราก็จัดการหมุนกลับค่ะ ทีนี้เราจะเจอไหมและเราจะทำการซ่อนเขาไว้นะคะ พันหัวเข็ม ขาแรกที่มีเราควักลงไป รวบ พันหัวเข็มแล้วก็รวบค่ะ หนึ่งขา นี่ค่ะ สังเกตไหมเราจะค่อม ค่อมทับไหมที่มันเป็น ส่วนเกินให้ด้วย ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเก็บไหม เดี๋ยวตัวนี้เราจะใช้เข็มควักช่วยอีกทีถ้าเกิดใครไหมยาวนะ แต่ถ้าเกิดใครไหมสั้นก็สามารถตัดได้เลยนะคะ แล้วก็แถวสุดท้าย ปึ๊บ อ่า เราก็จะได้กี่ขา สาม สี่ ก็จะได้แปดขานะคะ แล้วเราก็ขึ้นโซ่สองเลยค่ะ หนึ่ง สอง อ่า เราเห็นไหมว่ามันจะเริ่ม ซ่อนไหมเนาะ ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ถักต่อค่ะ ถักเหมือนเดิมเลย พันหัวเข็ม ควักพันหัวเข็ม ควักไปเรื่อยๆนะคะทำแบบนี้จนกระทั่งรอบรอบหมวกเลยแล้วเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการ ซ่อนไหมให้นะคะเก็บงานจบแถว หลังจากที่ถักมาจนรอบแล้วนะคะ ที่ รอบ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 จำไม่ได้แล้วว่ากี่ขาจนถึงแถวสุดท้ายละปีกหมวกมาชนกันละอันนี้เราจะมาสอนเก็บงานนะคะ เราจะใช้เข็มควักเก็บงานแล้วเดี๋ยวจะใช้เข็มสอดช่วยอีกทีนึงนะคะในการเก็บไหมอ่าตอนนี้เราก็จับปลายหมวกมาให้เท่ากันเนาะเพราะว่าจำนวนโซ่เท่ากันอยู่แล้วเราจะใช้วิธีการ เก็บให้ โดยใช้ลูกโซ่นะคะใช้เข็มควัก นี่ค่ะเข็มปลายเนาะ สอดเข้าไปจากนั้นใช้รวบห่วงเลยค่ะ รวบห่วง เข้ามาเป็นเส้นแรกนะคะ เข้ามาก็ รวบห่วงไปเรื่อยๆ นะคะ รวบห่วงเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะเห็นไหมมันจะกลายเป็นลูกโซ่แล้วจะเนื้องานจะกลายเป็นเนื้อเดียวกันเราจะมองไม่เห็นว่าเราเก็บซ่อนไหมนะคะ งานเราจะไม่ให้มีรอยต่อนะคะ พยายามเก็บซ่อนให้มากที่สุดเพื่อความเรียบร้อย เก็บไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าขาสุดท้ายแล้ว มีแปดใครใครถักโซ่สิบเราก็จะได้แปดขาใครถักโซ่สิบสองก็จะได้สิบขานะคะแล้วแต่ว่าความสั้นความยาวของ หมวกด้วยหลังจากนั้นเราก็เหลือไหมพรมไว้สักนิดนึงนะคะนี่ค่ะเห็นไหมเป็นเนื้อเดียวกันเลยอาจจะเห็นนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็จัดการ ตัดไหม นี่ค่ะตัดก็ให้ยาวนิดนึงนะคะเหลือหางปลายด้ายไว้สักนิดนึงอ่าถามว่าเหลือไว้ทำไม เดี๋ยวถ้าเราตัดตรงนี้ออกเลยมันจะทำให้ได้หรือนะคะอีกอุปกรณ์หนึ่งที่เรามาใช้กันจริงๆใครมีเข็มสอดก็เข็มสอดนะคะอันนี้ไม่มีเลยใช้เข็มเย็บกระสอบอันใหญ่ไปนิดนึงนะคะนะคะเราก็จะ ทำการสอด สอดได้วิธีการอันนี้เข็มมันอันใหญ่เนาะก็เลยต้องใช้เข็มสอดนำไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาด้ายร้อยแต่ถ้าเกิดใครเป็นเข็มสอดเลยก็จะเย็บได้เลยนะคะ เราจะทำการซ่อนด้ายอ่า ปึ๊บ นี่ค่ะซ่อนด้ายก็จะไม่เห็นแล้วเราก็ซ่อนกลับมาอีกค่ะซ่อนจน ได้ไม่ให้เห็นเลย สอดเข้ามาสอดเข้ามา อ่านี่ค่ะ สอดเข้ามาในนี้ ก็ ค่อยร้อยเชือกเพราะว่าเข็มมันยาวมากจริงๆมีเข็มสอดนะคะแต่ทำหายอ่าเราก็สอด นี่ค่ะ แล้วถ้าเกิดเหลือปลายก็ ใช้เข็มควักช่วยได้นะคะหรือจะตัดเลยตัดออกเลยก็ได้ค่ะ ได้ไหมสาเหตุที่เราต้องซ่อนด้ายก็เพื่อที่ว่า ไม่ให้มันหลุดเนาะเก็บปลายไว้เก็บตรงนี้ได้ซ่อนเข้าไปอีกทีนึง อืมนี่ค่ะก็จะ เป็นเนื้อเดียวกันอ่าครั้งนี้ก็จะไม่เห็นนะคะ สังเกตว่าตอนต่อไหมเราก็จะไอ้นี่ตลอด นะคะก็จะได้หมวกไหมพรมเดี๋ยวต่อไป เราจะสอนให้ใส่หัวจุกนะคะ ค่ะที่เสร็จแล้วอ่าเราก็จะได้หมวกนะคะหมวกอันนี้มันเป็นหมวก free size ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้เด็กก็ใส่ได้นะคะอ่าจะเป็นไหมพรมนุ่มเราก็จะมาใส่หัวจุกให้หมวกอย่างนี้เนาะอ่าทำปอมๆวิธีการทำปอมๆนี้ก็สอนไปแล้วนะคะที่ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะสอนทำปอมๆก็วิธีการเราก็มีห้อยอย่างนี้แล้วเนาะเราก็ใส่ก็จะใช้เข็มควักเป็นตัวช่วยแล้วก็กางอันนี้ออกเป็นสองนะคะเพื่อที่จะผูกติดกันใครมีกาวก็ใช้กาวก็ได้นะคะกาวติดก็ได้เปิดมาใต้หมวกเนาะแล้วก็เข็มควักลงไป ดึงขึ้นมาอ่าต่อไปอันนี้ ควักลงไปแล้วก็ ดึงขึ้นมา อืมใช่เสร็จแล้วมันจะมีตัวใบแรกแล้วก็มัดรวมเลยค่ะผูกให้หมดเลยผูกแน่นๆนะคะมันจะได้ไม่ค่อยต้องแต่งนะคะ ผูกปึ๊บ เออทบเลยก็ดีค่ะมันจะได้แน่นๆนะคะมันจะได้ไม่ค่อยตองแต่งตองแต่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่าหลังจากที่ถักเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะลองหัวเจ้าเด็กให้ดูนะคะว่าของเราค่ะได้ไหมสวยงามขนาดไหนเราก็ผูกปมอีกทีนึงก็ได้นะคะใครไม่ผูกก็ได้หรือก็ซ่อนหน่อยซ่อนอะไรไม่ซ่อนแล้วเพราะว่า อ่า เราตัดได้ออกเนาะเราจะได้ทรงหมวกจีโบแบบนี้ค่ะนี่ เดี๋ยวเรามาให้เจ้าเด็กดูนะคะ